ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลฝั่งแดง สถานที่ตั้ง บ้านสุขสำราญ หมู่ที่ 16 ตำบลฝั่งแดง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งอยู่ในแหล่งชุมชนมีการคมนาคมสะดวก มีพื้นที่ดำเนินกิจกรรม และมีอุปกรณ์ที่จำเป็น ประวัติการจัดตั้งศูนย์ ในปี พ.ศ. 2558 สำนักงานเกษตรอำเภอนากลางได้จัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลฝั่งแดง ขึ้นตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตร ส่งเสริมการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดต้นทุนการผลิต โดยใช้เทคโนโลยีปุ๋ยสั่งตัดและปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ควบคู่กับการใช้ปุ๋ยแบบผสมผสาน เพื่อยกระดับความรู้ด้านดินและปุ๋ยให้เกษตรกร การบริหารจัดการศูนย์ โดยเกษตรกร มีเกษตรอำเภอและนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรระดับตำบลเป็นพี่เลี้ยงในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิต มีแปลงเรียนรู้การใช้ปุ๋ยเคมีร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ มีจุดสาธิตการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ปุ๋ยสั่งตัด เพื่อขยายผลและประชาสัมพันธ์ให้แก่เกษตรกรข้างเคียง วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเป็นเครือข่ายสนับสนุนการทำงานของกรมส่งเสริมการเกษตรด้านดินและปุ๋ย 2. เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการดินและการใช้ปุ๋ย เพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนการผลิต 3. เพื่อให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินให้คำแนะนำการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยเบื้องต้น เพื่อให้เกษตรกรได้ใช้ปุ๋ยตามคำแนะนำ สามารถเพิ่มปริมาณและคุณภาพผลผลิต ลดต้นทุนและเพิ่มรายได้อย่างยั่งยืน บทบาทภารกิจ 1. ให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินด้วยชุดตรวจสอบ NPK และ pH ในดินแบบรวดเร็ว 2. ให้บริการวิชาการด้านดินและปุ๋ย โดยให้คำแนะนำการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยที่ถูกต้อง โดยใช้เทคโนโลยีปุ๋ยสั่งตัดหรือปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน 3. มีการจัดกระบวนการถ่ายทอดความรู้ด้านดินและปุ๋ย 4. จัดทำแปลงเรียนรู้และจุดสาธิต 5. บริการจัดหาและจำหน่ายปัจจัยการผลิตคุณภาพดีราคาถูกโดยเฉพาะแม่ปุ๋ยให้แก่สมาชิก องค์ประกอบของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลฝั่งแดง องค์ประกอบที่ 1 สถานที่อุปกรณ์ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลฝั่งแดง อยู่ในแหล่งชุมชนมีการคมนาคมสะดวก องค์ประกอบที่ 2 สมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมด 20 ราย โดยมีนายปรีชา วุฒิสาร เป็นประธานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลฝั่งแดง สมาชิกนำเอาเทคโนโลยีการใช้ปุ๋ยสั่งตัดไปใช้ร้อยละ 50 องค์ประกอบที่ 3 การบริการ โดยให้การบริการตรวจวิเคราะห์ดินพร้อมคำแนะนำ โดยให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินให้แก่สมาชิกและเกษตรกรที่ไม่ใช่สมาชิก องค์ประกอบที่ 4 การบริหารจัดการ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน มีการแบ่งหน้าที่ชัดเจนและมีการประชุมอย่างน้อย 3 เดือนต่อครั้ง มีการจัดกระบวนการเรียนรู้และการฝึกอบรมให้แก่สมาชิกอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สมาชิกรู้จักตนเอง ทราบศักยภาพและขีดจำกัด มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ องค์ประกอบที่ 5 แปลงเรียนรู้เพื่อการขยายผล สำนักงานเกษตรอำเภอนากลาง และสำนักงานเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภู จัดทำแปลงเรียนรู้เพื่อขยายผลสู่การปฏิบัติของเกษตรกร มีการอบรมการจัดทำปุ๋ยหมักโดยเทศบาลตำบลฝั่งแดง อบรมถ่ายทอดความรู้ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร การบูรณาการในการทำงานกับหน่วยงานราชการและหน่วยงานอื่นๆ สำนักงานเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภู และสำนักงานเกษตรอำเภอนากลาง ให้การสนับสนุนอุปกรณ์และกิจกรรมการเรียนรู้ด้านวิชาการ รางวัลและความภาคภูมิใจ ปี พ.ศ. 2561 รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 การประกวดศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ปี พ.ศ. 2562 รางวัลชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด เป็นประธานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลฝั่งแดง งานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเครือข่ายเกษตรกรต่อต้านการเผาในภาคการเกษตร สนับสนุนโดยสำนักงานเกษตรอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู